สวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินข้าวหมกไก่มากเลย ก็เลยจะลองทำดูนะคะ เป็นการทำครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือภัทรสั่งซื้อเครื่องข้าวหมกไก่มาจาก Shopee นะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตร 30 ปี แล้วมันเป็นของสูตรทางภาคใต้ตอนล่างบ้านเกิดภัทรเลยอะค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เรากินที่บ้านหรือเปล่า อันนี้เขาก็ขายน้ำจิ้มคู่กันมาเลยนะคะ แล้วก็มีนมข้นหวาน มะเขือเทศ 3 ลูก แล้วก็กระเทียม 3 กลีบค่ะ เราไปทำกันเลยดีกว่า แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไป 5 ช้อนโต๊ะนะคะ พอผัดเนื้อสัตว์ให้สุกข้างนอกพอสุกแล้วนะคะ ภัทรก็ใส่น้ำลงไป ถ้าเกิดไปซื้อข้าวหมกไก่ที่ร้านแถวโคราชที่ภัทรอยู่ก็มีขายนะคะ แต่ว่าคนที่นี่เขาจะชอบกินสะโพกกัน แต่ภัทรชอบหน้าอกแบบนี้ค่ะ ถ้าที่สงขลามันจะมีให้เลือกหลายส่วน หน้าอกก็ได้ น่องก็ได้ สะโพกก็ได้ อันนี้ก็เลยเราลองมาทำกินเองดูนะ เดี๋ยวพอไก่สุกเปื่อยดี เดี๋ยวเราจะได้หุงข้าวกัน พอไก่สุกเราก็จะตักไก่ออกมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวสารลงไปหุง ให้ดูที่หลังถุงข้าวสารนะคะว่าใช้น้ำเท่าไหร่ เราจะใช้เท่ากับข้าวสารแต่ละยี่ห้อเลยค่ะ นมข้นหวาน 1 ช้อนโต๊ะ คนข้าวไม่ให้ข้าวติดกันนะคะ แวบๆมาคน 2-3 ครั้งกว่ามันจะสุก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนที่กินที่ภาคใต้เลย แต่ว่าภัทรคิดว่าภัทรน่าจะชอบให้มันนิ่มกว่านี้หน่อย แต่พี่เดี่ยวชอบแบบข้าวสวยแบบนี้เลยอะค่ะ ครั้งหน้าภัทรจะเพิ่มน้ำอีกนิดนึง ยังไงลองทำทานดูนะคะ